Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, there is, there is never a wrong time to talk about our covenant with God.
การที่เราจะพูดถึงพันธสัญญาของเรากับพระเจ้านั้นก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอเลย
It is one of the most important things to put in our minds every day.
เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องย้ำเตือนกับความคิดของเราทุกๆวัน
You know, when you, if you study covenant in the Bible,
ถ้าคุณได้ศึกษาเรื่องของพันธสัญญาจากพระคัมภีร์
the basic foundation is this.
พื้นฐานง่ายๆเลยก็ คือ
You know, God wants to show you His goodness.
พระเจ้าต้องการที่จะเปิดเผยให้คุณได้เห็นความดีของ พระองค์
He wants to take care of you.
พระเจ้าต้องการจะดูแลชีวิตคุณ
He wants you to walk in His plan and, and blessings.
พระเจ้าต้องการให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการและก็พระพรที่พระองค์เตรียมไว้ให้
But at the same time, God knows
แต่ว่าในขณะเดียวกันพระเจ้าเองก็ รู้
that if that depends on your faithfulness,
ว่าถ้าตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ของตัวคุณเอง
then you will not never walk in these things.
คุณก็ไม่มีทางที่จะดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้
So God makes a covenant
พระเจ้าจึงได้ทำพันธสัญญา
not with us,
ไม่ได้ทำกับเราโดยตรงนะ
but with His Son Jesus Christ,
พระเจ้าทำพันธสัญญากับพระเยซูพระบุตรของพระองค์
who is perfect,
ซึ่งเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบ
who never fails,
เป็นผู้ที่ไม่เคยล้ม เหลว
so He can never break the covenant.
และพระพระเยซูเนี่ยจะไม่มีวันทำผิดต่อพันธสัญญา แน่นอน
And then He puts us as beneficiaries of this covenant.
และพระองค์ก็ใส่ชื่อเราเป็นผู้ที่รับผลประโยชน์จากพันธสัญญา นี้
So that's why the correct way to say
วิธีที่ถูกต้องเลยที่เราจะพูดได้ ว่า
is it's not we have a covenant with God,
คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยตรงนะ
but we have a covenant with God through Jesus Christ.
แต่เรามีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
God and His Son Jesus Christ makes covenant
พระเจ้าแล้วก็พระเยซูพระบุตรของพระองค์เนี่ยทำพันธสัญญาต่อกัน
for our benefit.
แล้วก็ใส่เราเป็นผู้รับผลประโยชน์
And that is the gospel story.
และตรงนี้ก็คือเรื่องราวของข่าวประเสริฐ
And of course, in the Bible, we learn that blood covenant is the highest form of covenant.
ในพระคัมภีร์เราได้เรียนรู้ว่าพันธสัญญาโลหิตนั้นเป็นพันธสัญญาที่สูงสุด แล้ว
You know, blood is a giving of life.
ถ้าพูดถึงเลือดเนี่ยเลือดก็หมายถึงชีวิต
The Bible says life is in the blood.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าชีวิตนั้นอยู่ในเลือด
So covenant is, is sealed with blood
พันธสัญญานี้จึงถูกประทับตราไว้ด้วยเลือด
because it's the highest form.
เพราะถือว่าเป็นการทำพันธสัญญาที่สูงส่งที่สุด
In other words, they are saying,
หรือในความหมายหนึ่งเขากำลังบอก ว่า
you know, if we don't fulfill this covenant,
ถ้าเราไม่สามารถทำตามข้อสัญญาต่างๆเหล่านี้ได้
you know, may we die.
ก็ขอให้เราตายไปเลย
Because spilling of blood is death.
เพราะว่าการที่จะต้องมีเลือดที่แบบหลั่งไหลออกมานั่นหมายถึงความ ตาย
You know, and, and there's a beautiful picture in the Old Testament.
แล้วในพันธสัญญาเดิมก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามด้วย
You know, Abraham asked God,
อับราฮัมนั้นถามพระเจ้า
how, how do I know that what you have promised to me will become real?
ว่าข้าพระองค์จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าสิ่งที่พระองค์สัญญานั้นน่ะจะเป็นจริง
You know, how can I be confident?
แล้วข้าพระองค์จะมีความมั่นใจได้ยังไง
So what does God do?
แล้วพระเจ้าทำยังไง
God puts Abraham into, into a deep sleep.
พระเจ้าก็เลยทำให้อับราฮัมอ่ะหลับไปเลย
And, you know, and then he parts the animal into two,
แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็เอาสัตว์มาตัวหนึ่งผ่าออกเป็นสอง ซีก
which means there's blood everywhere.
นั้นหมายความว่าก็จะมีเลือดเต็มที่ตรงนั้นไปหมด
And God's presence passes through this, you know, split, you know, cut uh, animal.
แล้วการทรงสถิตของพระเจ้าก็เดินในคือแทรกระหว่างสัตว์ตรงนี้ที่ถูกผ่าออกเป็นสอง ซีก
While Abraham is sleeping,
ในขณะที่อับราฮัมเนี่ยหลับสนิทเลย
he's making a covenant there
ตรงนี้พระเจ้ากำลังทำพันธสัญญาอยู่
because Abraham needed assurance, confidence.
เพราะว่าอับราฮัมเนี่ยต้องการอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจได้
But notice,
แต่เห็นไหม
God makes an oath or covenant with himself for Abraham's benefit.
คือพระเจ้าเนี่ยได้กล่าวคำปฏิญาณด้วยตัวพระองค์เองแล้วก็ทำพันธสัญญากับพระองค์เองนะเพื่อผลประโยชน์ของอับราฮัม
He didn't make a covenant with Abraham,
พระเจ้าก็ไม่ได้ทำพันธสัญญากับอับราฮัม โดยตรง
but he made Abraham the beneficiary.
แต่พระเจ้าให้อับราฮัมเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากพันธ สัญญานี้
The Bible says God swore by himself,
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้ทรงสาบานด้วยพระองค์เอง
you know, because there's no one higher.
เพราะมันไม่มีใครแล้วไงที่จะแบบยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้า อ่ะ
And so the blood covenant that was made that day
พันธสัญญาเลือดที่ได้กระทำในวันนั้น
was not dependent on Abraham's faithfulness,
ไม่ได้ขึ้นกับความซื่อสัตย์ของอับราฮัมใดๆทั้งสิ้น เลย
was not dependent on the ups and downs of Abraham,
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความประพฤติที่ดีหรือไม่ดีของอับราฮัมด้วย
but it was all based on God's faithfulness.
แต่ทั้งหมดนั้นน่ะขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ของพระเจ้าแต่ผู้เดียว
And that blood covenant
แล้วพันธสัญญาเลือดตรงนี้
gave Ad, uh, Abraham the confidence
ทำให้อับราฮัมมีความมั่นใจ ขึ้น
that God will do what he said he will do.
ว่าพระเจ้าจะทำในสิ่งที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะทำ
So the blood covenant was made, uh, to assure Abraham's heart.
แล้วพันธสัญญาโลหิตตรงนี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อจะให้อับราฮัมมีความมั่นใจ
And in the book of Romans, we read
ในหนังสือโรมเราก็ได้อ่านกันว่า
that Abraham came to a place
อับราฮัมก็มาถึงจุดจุดหนึ่ง
where he was confident
ที่เขามีความมั่นใจ
that God will do what he said he will do.
ว่าพระเจ้าจะทำอย่างที่พระองค์รับปากว่าพระองค์จะทำ
I believe that one of the reasons his faith grew strong and he was more confident
ผมเชื่อว่าเหตุผลอย่างหนึ่งที่เขาเริ่มมีความมั่นใจและความเชื่อของเขาก็เข้มแข็งขึ้น นั้น
was because of blood covenant.
ก็เป็นเพราะพันธสัญญาโลหิตที่พระเจ้าทำกับ เขา
That God swore by himself.
พระเจ้าได้ทรงแบบกล่าวคำปฏิญาณด้วยพระองค์เองเลยอะ
Because A- Abraham lived in a time where blood covenant was quite common.
เพราะว่าอับราฮัมมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่เรื่องของพันธสัญญาเลือดเป็นเรื่องปกติ มาก
So Abraham understood what that meant.
อับราฮัมก็เลยเข้าใจว่าการทำพันธสัญญาแบบนี้หมายความว่ายังไง
Well, the wonderful news is this.
แล้วข่าวที่มันวิเศษยอดเยี่ยมสำหรับเราก็ คือ
You know, God made blood covenant with his son for our benefit.
พระเจ้าได้ทำพันธสัญญาโลหิตตรงนี้กับพระเยซูพระบุตรของพระองค์และให้เราเป็นผู้รับผลประโยชน์
You know, and uh, before we finish, I want to read uh, Hebrews eight six here.
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยากจะอ่านในฮีบรูบทที่แปดข้อหก
But now he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also mediator of a better covenant, which was established on better promises.
แต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพันธกิจอันประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้นอย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้กลางนั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิมเพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาทั้งหลายอันประเสริฐกว่าเก่า
You know, you are not the mediator of the covenant.
คุณไม่ได้เป็นผู้กลางระหว่างพันธสัญญานี้เลย
The blessings and the benefits of this new covenant
พระพรและผลประโยชน์ทั้งหมดที่เกิดจากพันธสัญญา นี้
is not guaranteed by your performance.
ไม่ได้ใช้ความประพฤติของคุณเป็นการรับประกันนะ
You are not the guarantee. I am not the guarantee.
คุณและผมก็ไม่ได้เป็นผู้ที่รับประกันอะไรในพันธสัญญานี้เลย
Jesus is the guarantee of this covenant.
แต่พระเยซูต่างหากที่เป็นผู้รับประกันในพันธสัญญานี้
We are just beneficiaries.
เราเป็นแค่ผู้รับผลประโยชน์เท่านั้นเอง
So, so what do we do in the light of this revelation?
และเราจะต้องทำยังไงดีล่ะกับการเปิดเผยความจริงที่เราเห็นตรงนี้
Well, if you need healing today,
ถ้าวันนี้คุณต้องการการหายโรค
remember,
ให้คุณจำไว้ว่า
it's yours.
มันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้ว
Don't look at yourself.
อย่ามองดูที่ตัวเอง
Don't look at your ups and downs.
อย่ามองดูความประพฤติที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีแต่ให้เชื่อ
Believe that Jesus made a covenant with God,
ว่าพระเยซูได้ทำพันธสัญญากับ พระเจ้า
and therefore the promise of healing is guaranteed.
เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงสัญญาแล้วว่าการหายโรคเป็นสิทธิ์ของคุณ
What it means is this:
ความหมายของตรงนี้ก็ คือ
we never look to our own faith.
เราอย่าไปมองดูที่ความเชื่อของตัว เราเอง
We never look to our own strength.
ไม่ได้ไปมองดูที่กำลังของเรา เอง
We never look to our own righteousness.
แล้วก็ไม่ได้ดูที่ความชอบธรรมของตัว เอง
But we look to the perfection of Jesus Christ.
แต่เราดูที่ความสมบูรณ์แบบของพระเยซูคริสต์
And because this covenant is guaranteed by the blood of Jesus,
และเป็นเพราะพระโลหิตของพระเยซูเป็นเครื่องรับประกันสำหรับพันธสัญญานี้
you can receive.
คุณจึงสามารถที่จะรับได้
You can receive all that God has given you.
คุณสามารถที่จะรับได้ในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้คุณ
You don't have to doubt ever again.
คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสงสัยอีกต่อไป
Does God want to heal me?
ว่าพระเจ้าอยากจะรักษาฉันไหม
Does God want to bless me?
พระเจ้าอยากจะอวยพรฉัน ไหม
Does God want to help me?
พระเจ้าอยากช่วยฉันหรือเปล่า
Well, I know He has the power,
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าพระองค์มีฤทธิเดชอะ
but am I worthy?
แต่ว่าเอ๊ะพระองค์เนี่ยจะคือรักษาฉันไหมจะช่วยฉันไหมฉันคู่ควรหรือเปล่า
I have been up and down.
เพราะว่าดูฉันดำเนินชีวิตแบบขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยอะ
See, if you think like that,
ถ้าคุณคิดแบบนั้น
then you don't understand that Jesus is the guarantee.
แสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นผู้รับ ประกัน
And so look away from yourself
คุณจะต้องมองขึ้นไปเหนือกว่าตัวเอง นะ
and look to the blood covenant between Jesus and his Father God.
แล้วมองดูที่พันธสัญญาโลหิตนี้ซึ่งพระเจ้าได้ทำกับพระเยซูพระบุตรของพระองค์
And believe in your heart
และเชื่อในใจของ คุณ
that this covenant is completely based on the blood of Jesus.
ว่าพันธสัญญาตรงนี้ขึ้นอยู่กับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อย่างเดียวเลย
And as you experience covenant blessings,
และเมื่อคุณเริ่มเห็นพระพรของพันธสัญญานี้ เกิดขึ้น
you know, you see the goodness of God.
คุณก็จะได้เห็นความดีของพระเจ้า
And the goodness of God
และความดีของพระเจ้า
brings repentance in different areas of your life.
ก็จะทำให้คุณต้องกลับใจใหม่ในทุกๆด้านของ ชีวิตเลย
You know, when you encounter the goodness of God,
เพราะเมื่อคุณได้รับประสบการณ์กับความดีของพระเจ้า
I'm telling you, you don't want to live in sin.
คุณไม่อยากมีชีวิตในความบาปหรอก
You want to live for His glory.
แต่คุณอยากจะดำเนินชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติ แด่พระองค์
You want to serve Him with excellence.
คุณอยากจะรับใช้พระองค์ด้วยความเป็นเลิศเลยด้วยซ้ำไม่ใช่เพราะว่าอยากจะได้พระพรจาก
Why? Not to earn,
พระเจ้า
but because of the goodness of God you've experienced.
แต่เป็นเพราะคุณได้รับประสบการณ์กับความดีของพระเจ้าแล้ว
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we do rejoice today
พระบิดาวันนี้เราชื่นชมยินดี
in this new covenant truth.
ในความจริงของพันธสัญญาใหม่นี้
Thank you
ขอบคุณพระองค์
for this solid guarantee by the blood of Jesus.
สำหรับพันธสัญญานี้ที่ได้รับประกันเอาไว้ด้วยพระโลหิตพระ เยซู
Now I am blessed.
ว่าตอนนี้ยังไงลูกได้รับพระพรแน่นอน
I'm healed,
ลูกหายดีแล้ว
and you are on my side.
และพระองค์เองก็อยู่ฝ่ายลูกเสมอ
We thank you for this day,
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
by your wisdom for putting us in the right place at the right time.
ด้วยสติปัญญาของพระองค์จะนำเราไปยังที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. God bless you. We will see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่